ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงบอกหมด
บอกหมดช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย สายการบินแอร์เอเชีย สินเชื่อบ้านธอสดอกเบี้ยต่ำผ่อนน้อยยาวนาน สามสิบ ปี ไม่ใช่แค่หมูสับ ไวๆหมูสับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับคนไทยนะฮะสองท่านนะครับจากหกสิบเก้าท่านนะครับที่ไปติดอยู่ที่สนามบินไคโรอียิปต์นะฮะจากเหตุจลาจลนะครับวันนี้นั่งอยู่แล้วสองท่านครับสวัสดีครับคุณสงวนนะครับแล้วก็คุณเปิ้ล
ค่ะ
สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสงวนนี่ถือว่าเป็นนักข่าวคนเดียวที่อยู่ที่ไคโรเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ณเวลาที่เกิดเหตุใช่ไหมฮะอืม
เสียงแหบอยู่เลยยังไม่สบายใช่ไหมฮะคุณสงวน
อืม เพราะว่ายังตื่นเต้นไม่หาย
ตื่นเต้นไม่หายตะโกนร้องกรี๊ดกรี๊ดหรือไงฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยผมกำลังจะเกษียณตัวเอง
ครับ
อืม
เพื่อหาความสุข แต่คิดไม่ถึงว่าสัญชาตญาณเนี่ยของนักข่าวของผม กลับมาผุดเกิดอีกครั้ง
เออ
อืม
คือ เอ่อวันที่ติดนะ พวกน้องเนี่ยติดแต่ผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่อเล็กซานเดรียอยู่สเวต
อืม
ซึ่งมันเกิดเหตุการณ์เนี่ยบางช่วงเนี่ยร้ายแรงกว่าที่ไคโร
อ
เพราะว่า
อ๋อ
ืม
โดยโดยเฉพาะโรงแรม ที่ผมพักที่อเล็กซานเดรียเนี่ย
ครับ
กลางคืน มีการเผา เผาตึกเผาบ้านแล้วก็
อืม
เสร็จแล้วที่แปลกที่สุดเจ้าของโรงแรมเนี่ย ซื้อมีด
เออ
ซื้อไม้ให้กับพนักงานไปต่อสู้กับตำรวจ
หมายถึงพี่กำลังจะบอกพี่สงวนกำลังจะบอกว่าที่จริงแล้วตอนนี้ประชาชนของเขาทั้งหมด
อืม
พนักงานโรงแรมหรือทุกคนต้องถือมีดถือไม้
ไม่ คือเขาไม่ไม่มีอาวุธ
ต้องไปซื้อ
เออเออ
แต่ว่าเจ้าของโรงแรมเขาลงทุนซื้อให้เจ้าพนักงานโรงแรมแล้วก็ประชาชนที่อยู่
อ่า
ในบริเวณเนี่ยมาต่อลุกฮือขึ้นมาต่อสู้กับทางการ
อ๋
อ่า
แล้วสิ่ง
อ
สิ่งที่เห็นมากที่สุดคือการเผารถตำรวจ
เออ
อืม
แล้วก็ ตอนตีสองตีสามเนี่ยผมได้มีการถ่ายรูปออกมาเป็นรถ รถเกราะ ซึ่งประชาชนเนี่ยยึดได้จากทาง
เออโอ้โห
อืมนะฮะ
ถามจริงๆนะครับก่อนที่คุณจะไปเนี่ยคุณไม่พอรู้ไหมครับว่าเหตุการณ์กำลังจะเกิดขึ้นอะไรบ้างที่ไคโรหรืออียิปต์
อืม
ตอนตอนที่ตอนที่มีเหตุการณ์เนี่ยคือตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะคะ
ครับ
ก็ก็ได้ข่าวว่ามีระเบิด
ครับ
อืม
แต่ว่าคิดว่าคิดว่าไม่น่าจะรุนแรงเพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนเป็นเหตุการณ์ประจำของประเทศแถบนั้น
ครับ
อืม
ค่ะก็ก็ก็ยังดูข่าวเมื่อมาเรื่อยๆเพื่อ confirm ว่ายังเดินทางได้หลังจาก
อืม
อ่า
นั้นมาก็เงียบเลยค่ะไม่มีไม่มีอะไร
เออไม่มีการนำเสนอข่าว
อ่าคุณเดินทางไปที่ไหนครับ
ไปจริงๆเที่ยวนี้จะเป็นอียิปต์จอร์แดนค่ะ
จอร์แดน
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะอ้าวแล้วแต่ว่าเหตุมันเกิดที่ไคโรทำไมถึงไม่ลง
ก็คือจริงๆตอนตอนที่ตอนที่เกิดเหตุร้ายแรงเลยเนี่ยคือเป็นช่วงที่กลับมาจากจอร์แดนเราจะมา transit เครื่องที่ไคโรเพื่อกลับกรุงเทพ
อืม อ๋
เออ
อ่าฮะเรา
อ ก็เลยต้องมาติดอยู่ที่
เราก็เลยติดอยู่ใน terminal ของ Transit Passenger ใช่
ที่สนามบินนั้น นะฮะอยู่อยู่ข้างอยู่ข้างใน
ค่ะ อยู่ข้างในใช่
เห็นข้างนอกบ้างไหมฮะข้างนอกเขามีอะไรกันนอกสนามบิน
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นเลยเพราะว่าในนั้นเนี่ยไม่มีสถานีโทรทัศน์ไม่มี ซี เอ็น เอ็น ไม่มีอะไรเลย
ก็เท่ากับปิดหูปิดตาประชาชนไป
อ๋อ
ค่ะก็ถ้าอยู่ใน terminal แล้วเนี่ยเราจะไม่รู้เลยข้างนอกเป็นยังไงคือ
อ๋อ
อืม
คือเราจะทราบข่าวคร่าวๆบ้างจากการที่แบบ ผู้โดยสารใหม่ๆที่เข้ามา เพิ่งบินเข้ามาแล้วเขาดูข่าวมาเขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเอ้ยข้างนอกแบบซีเรียสโกลาหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พี่สงวนอยู่ข้างนอก
พี่สงวน
ครับผมอยู่ข้างนอกเนี่ย
พี่ไปรายงานข่าวหรือพี่ไปเที่ยวฮะ
ไม่ผมไม่เที่ยวเนี่ย
อ๋อไปเที่ยว
แต่ได้ของแถม
อ๋อสัญชาตญาณนักข่าวมันก็เลยเกิดขึ้นมา
ได้ของแถม
อ่ะแล้วจริงแล้วเนี่ยผมก็ไปได้วันที่สิบเก้า
ครับ
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุคือเริ่มในวันที่ยี่สิบห้าโดยโดยมีการปลุกระดมโดยผ่านอินเทอร์เน็ตโดย
อืม
ของพวกฝ่ายค้านเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
เขาก็ไอ้ที่ที่นั่นเนี่ยผมคิดว่า ดูก็ไม่ไม่ค่อยซีเรียสอ่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าเน็ตกับโทรศัพท์ยังใช้ได้
อืม
แล้วมันมาปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มีการต่อต้านมากขึ้นเนื่องจากปิดหูปิดตาตัดเน็ต ตัดโทรศัพท์เริ่มในวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
เออ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะเนี่ย เขาเขาได้ตีตา
อืม
ว่า อาจารย์ศิลาเนี่ยเป็นตัวแสบ เลย แม้ว่าทุกคนเนี่ยมีติดดาวเทียมก็ตามแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยได้มีการ
ตัดสัญญาณ
การพวกข่าวจาก บี บี ซี อัลจาซีราหรือว่าซี
ซี เอ็นเอ็น
เอ็น เอ็น บ้างเนี่ย เลยเลยไม่ไม่ได้รับการข่าวสารแต่ว่าสิ่งที่
อืม
เห็นก็คือคือว่าทุกที่เนี่ยมีการชุมนุม
อืม อ่า
ครับ
ต่อ
ตอนนั้นที่พี่อยู่ที่สนามบินนะฮะพี่อยู่ด้านนอกของสนามบิน
ผมอยู่นอกเมือง
อยู่นอกเมืองเลยใช่ไหม
อยู่นอกเมือง
อยู่อเล็กซานเดรีย
อ่าแล้วกลับเข้ามาที่ไคโรไหมฮะ
ผมต้องกลับเพราะว่าผมพยายามขึ้นเครื่องแต่พอมาถึงแล้วเนี่ยก็แบบที่คุณเปิ้ลเนี่ยเขาเขา คือผมผมไม่ทราบ กระทั่ง ลูกสาวเนี่ยเขามีการโทรศัพท์ message มาบอกผมให้ติดต่อกับสถานทูตเพราะว่า
เออ
อียิปต์แอร์เนี่ย เขาเขาเขา
cancel flight
cancel ไปเนื่องจากเขาฉวยโอกาส
อ่า
อืม
เพราะว่าเคอร์ฟิวเนี่ย เคอร์ฟิวมันควรจะกลางคืนนะแต่นี่เคอร์ฟิวเนี่ย เริ่ม เริ่มตั้งแต่บ่ายบ่ายสาม
อ๋อ
ถึง
อืม
แปดโมงเช้าแล้วก็ไม่
อืม
รถเมล์ก็ไม่มีรถใต้ดินก็ไม่มี
คุณกลัวไหมฮะไปอยู่ท่ามกลางจลาจลแบบนั้น
ผมไม่กลัวเลยเพราะว่าผมผมคิดว่าเหตุการณ์นี้กระจอกมาก
เหตุการณ์ที่กระจอกมาก
อืม
เพราะว่าผมผ่านเหตุการณ์การทำข่าวสี่ห้าปีเนี่ย
ฮะ
ความวุ่นวายในไทยหนักแล้วก็
เออมันหนักกว่านั้น
อืม
เมื่อปีหนึ่งเก้าแปดแปดผมทำข่าว ที่พม่า
เออ
อืม
หนึ่งเก้าแปดเก้าผมทำข่าวที่เทียนน้ำมัน
อืม
อืม
ปุ๊บ
ก็โดนหนักกว่านี้ละก็
โดน
อาหนักกว่านี้
เห็นอันนี้ก็คือเบาๆต้องถามในฐานะอันนี้โอเคในฐานะมุมนักข่าวเขาอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเราในฐานะนักท่องเที่ยวอ่ะ
อืม เออ
เป็นยังไง
กลัวไหมฮะ
อืมจริงๆ ถ้าสถานการณ์ข้างใน terminal นะคะ ถือว่าโอเคมาก คือเราคือเรายังรู้สึก เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขายังทำงานปกติ
ครับ
คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในละแวกนั้นน่ะนะคะ
อืม
ยังทำงานปกติ คืออาจจะมีใครไปโวยวายบ้าง เพราะว่าเพราะว่า
อ่า
flight delay flight cancel ค่ะก็เขาเขาก็ยังพยายาม
อ่า
manage ว่าเฮ้ยแบบรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันกำลังจะจะบินได้
ฮะ ติดอยู่กี่วันครับ
สามวันสามคืนค่ะ
สามวันสามคืนได้อาบน้ำอาบข้าวไหมฮะ
สามวันสามคืน
ไม่ได้อาบแน่นอนค่ะ
แปรงฟันได้บ้างไหมฮะ
แปรงฟันนี่ถ้าใครพกแปรงสีฟันส่วนตัวได้แปรง
ก็โชคดีไป
ใช่ค่ะแต่ถ้าไม่ได้พกนี่คือไม่มีทางค่ะไม่มีทำอะไรได้เลย
อืม โอเค
อาหารการกินล่ะ
รอเขาแจกข้าวกล่องอย่างเดียวค่ะ
อ่าเอาเป็นว่า
คือคือ เขาก็พยายามช่วยนะคะแต่ว่าข้าวเนี่ยมันไม่มีทางพอเพราะว่าคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
อ่า
แต่จำนวนข้าวข้าวกล่องที่จะเอามาให้เนี่ยเขาก็พยายามสุดความสามารถของเขาแล้ว
อืม อืม
โอเคเดี๋ยวต้องเบรกต้องคุยกันต่อเรื่อง
อ่าฮะ เดี๋ยว
ค่ะ
ราวน่าสนใจ
ช่วงหน้าช่วงหน้าคงจะต้องถามด้วยนะครับเห็นบอกว่ามีรถของสถานทูตบางประเทศถูกยิงด้วย
โอ้โห
รู้สึกว่าจะเห็นกับตาเดี๋ยวยังไม่ถามเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามนะฮะเดี๋ยวกลับมานะฮะกับบอกเก้าเล่าสิบเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ